สวัสดีครับคัลแลนครับ
สวัสดีครับจองครับ
ว่าอยากกรี๊ดกรี๊ดมาครับ
บรรยากาศงานซัมซุงในช่วงกลางคืนของวันที่ 30 มกราคม 2568 นะคะทุกคน บรรยากาศในงานช่วงกลางคืนก็คล้ายๆกับ After Party นะคะ ก็จะมีการร้องเพลงให้ความบันเทิงด้วยนะคะ แต่งานหลักๆก็คือการ present Galaxy S25 ซึ่งไม่ใช่แค่คัลแลนกับพี่จองนะคะ ก็ยังมีพรีเซนเตอร์ท่านอื่นนะคะ ดาราท่านอื่นที่มาร่วม present ด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็จะมีนักร้องหลายท่านมาให้ความบันเทิงด้วยค่ะทุกคน น้องหมีเนยนะคะเซเลบชื่อดังของเมืองไทยก็มาร่วมร้องเพลงกับนักร้องด้วยและน้องหมีเนยก็น่ารักมากๆนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าด้อมใจฟูกับด้อมหม่ามีหมีเนยเนี่ยน่าจะเป็นด้อมเดียวกันนะคะ เพราะว่าเสียงกรี๊ดให้กับน้องหมีเนยคือดังมากดังพอๆกับคัลแลนและก็พี่จองเลยล่ะค่ะ และสำหรับด้อมใจฟูงานซัมซุงของพี่จองในครั้งนี้เป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะว่าออมม่าหรือว่าคุณแม่ของพี่จองได้เห็นความสำเร็จของลูกชายแล้ว ซึ่งด้อมใจฟูนะคะก็ลุ้นนะคะ อยากให้พี่จองนะคะพาครอบครัวมานะคะในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ หลายๆคนก็ลุ้นหลายๆคนก็คิดว่าพี่จองต้องพามาแน่นอนค่ะ และล่าสุดนะคะที่เราเห็นพี่นัทเซลฟี่กับน้องวูจิน ก็คือทุกคนคิดว่ามาแน่และสุดท้ายก็มาจริงๆค่ะ และอยากจะบอกว่าทั้งน้องวูจิน คุณแม่ของพี่จองนะคะ และก็ครอบครัวพี่จองก็คือน่ารักมากนะคะ ทั้งออมมาและก็พี่สาวก็คือไหว้ด้อมใจฟูไหว้ FC ตลอดเลยนะคะ มีคนเรียกนะคะ ก็จะไหว้ตลอดทางเลยค่ะ น้องวูจินก็น่ารักมากๆ นอกจากนี้นะคะ ครอบครัวพี่จองก็ได้รับเชิญเข้าไปร่วมงานซัมซุงในช่วงกลางคืนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือออมม่าได้ชมพี่ตุลแบบร้องเพลงร็อกอย่างแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นน้องมีเนย และครอบครัวพี่จองก็จะได้รู้นะคะว่าพี่จองดังมากแค่ไหน เพราะว่าในงานเสียงกรี๊ดของด้อมใจฟูที่กรี๊ดคัลแลนกับพี่จองก็คือดังมากจริงๆค่ะ ในส่วนพี่สาวพี่จองได้โพสต์ภาพนี้นะคะ แล้วก็มีแคปชั่นซึ่งแปลแบบตรงตัวนะคะ บอกว่าไทเกอร์วูจินกับคุณลุงที่ออกมาเป็นเซเลบที่งานซัมซุง Galaxy S25 ที่กรุงเทพ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนที่จำวูจินและทักทายคุณลุงเป็นอย่างดี แฟนชาวไทยเดือดมาก คำพูดอาจจะไม่ค่อยสละสลวยนะคะ แต่ก็พอที่จะแปลออกได้ เพราะว่าแอดนะคะกดแปลแบบตรงตัวมาเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า พี่สาวพี่จองนะคะลงเป็นภาษาเกาหลีเนาะและอยากจะบอกว่าแค่ด้อมใจฟูได้เห็นครอบครัวของพี่จองยังไม่ถึง2วันเลยค่ะก็โดนตกกันไปเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะหลายคนหลายคอมเมนต์ก็ชมพี่สาวพี่จองว่าสวยแล้วก็หน้าเด็กมากๆและที่สำคัญนะยิ้มสวยด้วยและอยากจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มหลงรักน้องวูจินและก็ออมม่าของพี่จองแล้วล่ะค่ะเพราะว่าออมม่าของพี่จองก็คือดูใจดีแบบใจดีแบบพี่จองเลยอะ
จีนตุ๊กตาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ กำลังเฮโย บ๊ายบายครับ เซลฟี่ขอเซลฟี่กับนางได้ไหมคะ
โมเมนต์ด้อมใจฟูกับครอบครัวพี่จองก็คือทำให้ อบอุ่นหัวใจและใจฟูมากๆนะคะทุกคนแล้วอยากจะบอกว่าถ้าพี่จองเห็นนะพี่จองต้องมีความสุขมากแน่ๆนะคะทุกคนแต่ที่แน่ๆครอบครัวพี่จองเห็นแล้วว่ามีคนรักพี่จองมากแค่ไหนและที่สำคัญคือพี่นัทดูแลครอบครัวของพี่จองดีมาก
เพื่อนไม่ใจเหี้ยมเกินไป หมายถึงว่าทำได้แต่ไม่ยอมทำให้ก็มี ในนิวอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายเลยไหม
เอาลองดูเลยอ่ะ
อ่ะลองนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอก เดี๋ยวขออนุญาตตัดสลับมาที่กล้อง
บรรยากาศช่วง Present Galaxy S25 นะคะทุกคนค่ะซึ่งคัลแลนพี่จองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ต้องขึ้นเวที Present Galaxy S25 นะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะฟังเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่างานนี้มีล่ามนะคะรับรองคัลแลนกับพี่จองของเรานะคะเข้าใจภาษาไทยชัดเจนนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ฟังแค่เสียงกรี๊ดก็รู้แล้วนะคะว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะอยากจะบอกว่าทั้งคัลแลนและก็พี่จองก็คือเก่งมากๆแล้วล่ะค่ะ
ใจฟูส่งเสียงดังๆครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ ต้องใช้ว่าสวัสดีอีกครั้งเพราะเมื่อช่วงบ่ายเราเจอกันมาแล้วโอ้กิจกรรมวันนี้สนุกมากฮะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้สนุกมากๆครับ
ใช่ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่จองและคัลแลนได้ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการเลยครับ
สวัสดีครับคอลเลนครับ
สวัสดีครับจองครับ
สวัสดีครับต้องใช้ว่าสวัสดีอีกครั้งเพราะเมื่อช่วงบ่ายเราเจอกันมาแล้วโอ้กิจกรรมวันนี้สนุกมาก
สวัสดีครับคัลแลนครับ
สวัสดีครับจองครับ
รู้ว่าอยากกรี๊ดกรี๊ดมาครับ รู้ว่าอยากกรี๊ดกรี๊ดมาครับ เห็นไหมล่ะแฟนคลับ support ตลอดให้กับทั้งสองท่านนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเราได้ติดตามเขาต้อง
ภาษาไทยยังยากอยู่ครับแล้วก็กินบ่อยๆแต่บางครั้งจำชื่อไม่ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวเพราะเรามีผู้ช่วย
ใช่ครับ Galaxy AI ครับ
นี่นะฮะนี่ Galaxy AI นั่นเองคือผู้ช่วยของ
มีคำพูดหนึ่งที่คัลแลนพูดนะคะ บอกว่าแม้ว่าพูดแล้วไม่มีคนเข้าใจแต่ Galaxy AI เข้าใจคือน่ารักมาก
คัลแลนและพี่จองได้อย่างไรบ้าง
โอเคครับ
และก็น่าเอ็นดูสุดๆ
โอเคไหมฮะโอเค
โอเคครับ
วันนี้เรามีขนม เพราะว่าช่วงต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เห็นของพลังของ Galaxy AI ที่จะมาเนรมิตโชว์ของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ออกมาพิเศษที่สุด แปลฮะแปล เพราะว่าช่วงต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เห็นของพลังของ Galaxy AI ที่จะมาเนรมิตโชว์ของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ออกมาพิเศษที่สุด แปลฮะแปล นั้นก่อนที่จะเข้าสู่ Here AIM Music Fest ของเราอยากจะให้ทั้งสองคนเชิญชวนทุกคนไปสนุกร่วมกันกับ Music Fest ของเราครับ แฟนๆอยากได้ยินคำว่าไปดี
ไปดีให้หน่อยพี่จอง
เรา ไปดี
ครับและไปกันเลยครับกับ Here I Am Music Fest ขอบคุณครับ
และความน่ารักของด้อมใจฟูนะคะ ไม่ว่างานจะเลิกดึกแค่ไหนก็จะรอส่งทั้งคัลแลนและก็พี่จองกลับบ้านนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะทุกคน